เก็บเงินไม่อยู่ 5 วิธีนี้ช่วยได้นะครับ 1. กำหนดเงินที่ใช้ในแต่ละวัน เราต้องกำหนดไว้เลยว่า ในแต่ละวันเราจะใช้เงินไม่เกินกี่บาท จะช่วยให้คุมรายจ่ายได้ดีมากนะครับ 2. เก็บเงินในกระปุกออมสิน แต่ต้องเป็นแบบที่มันเปิดยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้เปิดบัญชีฝากประจำไปเลยนะครับ ข้อ 3 ครับ บันทึกรายรับรายจ่าย จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่าในแต่ละเดือนเราหมดเงินไปกับอะไรนะสิ่งเหล่านี้จำเป็นกับชีวิตหรือไม่ ถ้าไม่จำเป็นเดือนต่อไปก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ข้อ 4 ครับช็อปหนักก็ต้องออมมาก ถ้าคุณอยากใช้จ่ายเงินมากนะฮะคุณก็ต้องออมให้มาก อาจจะต้องหารายได้เสริมนอกจากงานประจำนะครับ ข้อ 5 ครับ ออมเงินระยะยาว อาจทำผ่านกองทุนรวมนะหุ้นถือเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ดีนะแต่อย่าลืมว่าการลงทุนมีขึ้นมีลงนะฮะคุณไม่ควรนำเงินทั้งหมดไปลงทุนนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ